EP นี้เราจะมาหาว่าหมวกกันน็อกยี่ห้อไหนที่น่าลงทุน รูปทรงหมวกกันน็อกวันนี้ที่เราจะลองก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ การทดลองอันที่1ความแข็งแรงและทนทาน เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนิดหน่อย อันนี้การเล่นนี้ทุกคนคงเคยเห็นกันมาเยอะแล้ว ใครหมวกกันน็อกถูกโดนกระแทกก็ถือว่าเป็นการทดสอบไปแล้วกันสำหรับหมวกกันน็อกครับก็จะมีหมวกกันน็อกอินเด็กสเปซคาว
แล้วหมวกตำรวจครับ
แล้วหมวกตำรวจหาซื้อที่ไหนวะอย่าบอกนะไอสัตว์มีปักตะกร้า
พร้อมเลยเอาเลย
พร้อมครับ
พร้อม ไปยังเนี่ย อุ้ยเฮีย โอ้
ไอเบสโดนเหรอ
อ๋อพี่ครับโคตรเจ็บเลยพี่
เหรอ
ครับพี่
อ่ะโดนออก
1 2 3ไป
ฮึบฮึบ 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 ฮึบฮึบ
ยืนเฉยเฉย โดนเหรอ
พวกมึงไม่ได้แกว่งพวกมึงหลอกกู พวกมึงหลอกกูไอสัตว์ ต่อไปเป็นการทดลองที่2เพิ่มน้ำหนักและขนาดหลบซ้ายและหลบขวาเริ่ม ไป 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 ไปไอ้เหี้ยท้ายทอยไม่โดนหมวกสักนิดไป ไปแข็งแรงอดทนดูได้ไหม
รอบสอง
ไป รอตักรอตัก อันที่3ไป
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยไปทางเดียวกันทางนั้นอะ
แป๊บนึง แป๊บนึง รู้สึกแม่งมาแต่กูอ่ะ
โอเค พร้อม
ไอ้เหี้ยเบสมึงเล่นมาได้ไอ้สัตว์ ทำไมข้างหลังกูร้องไม่หยุดเลยว่ะ
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ปวดคอ
ปวดคอที่หาย
ก็ลองไปวิเคราะห์กันดูว่าอันไหนน่าลงทุนสเปซคาว มีปักตะกร้าอินเด็ก มีปักตะกร้า